สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้ลาวพัฒนานะคะ แอดมาให้สูตร2นะคะ แอดผลมาให้สูตร2อีกรอบนึงนะ ในงวดของวันที่ 11 นะคะ 11/65 นะคะ ลาวพัฒนาสูตรวัดใจนะคะ วัดใจวัดดวงกันนะคะ มีให้ทั้งหมดนะคะ มีให้ทั้งหมด 6 คู่นะคะ 6 คู่นะคะ คู่แรกก็จะเป็น 9 6 9 2 9 0 6 2 6 0 และ 2 0 นะคะ อันนี้สูตร 2 สูตรวัดใจนะคะ ของลาวพัฒนาวันที่ 11 วันที่ 11 พฤษภานะคะ ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางดูเด้อ เผื่อมีโชคมีลาภนะคะ ลองดูนะคะ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะ สุดนี้ก็จะเท่านี้นะคะ ไปลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ